ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ
ด่วนยื่นคำขอรับเงินดูแลคนแก่นะครับ สูงสุดอาจจะได้ สามพัน บาท แต่เขาเปิดให้ยื่นภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ หลายคนนะครับคงจะทราบดีเนาะสำหรับเงินดูแลผู้สูงวัยนะครับสำหรับใครที่ดูแลคนแก่เนี่ยก็จะได้รับเงินครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งในเขาเรียกว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยสตังค์ได้ทำคลิปไปหลายคลิปแล้ว น่าจะมีคุณผู้ชมหลายๆคนได้รับทราบแล้วนะครับ สตังค์ขออัปเดตต่อขอขอบคุณข้อมูลจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะครับสำหรับใครที่อยากได้เงินเนี่ยครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ คุณจะต้องไปยื่นเรื่องภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับ ไม่ได้ยื่นที่ทางเทศบาลหรืออบต.นะครับ แต่จะต้องไปยื่นนะครับที่พม.จังหวัดนะ ใครอยู่ที่จังหวัดไหนก็ไปยื่นได้ที่นั่นภายใน สิบห้า พฤษภาคมนี้ ก่อนเดินทางควรจะสอบถามทางจังหวัดก่อนว่าจะต้องมีการใช้เอกสารอะไรบ้าง จะได้ไม่ต้องไปกลับนะครับ วิธีการโทรถามง่ายๆคือ Search Google พม.จังหวัดของท่านตามด้วยเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ติดต่อเขาในวันและเวลาราชการนะครับ ย้ำว่าการยื่นขอรับเงินครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยไม่ใช่ยื่นแล้วได้เรื่องทุกคนนะ เขาจะต้องมีการผ่านการคัดเลือกคุณถึงจะได้รับเงิน ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเบื้องต้นจะช่วย สองพัน แต่หากว่าเดือดร้อนจริงๆตามเงื่อนไขเนี่ยก็จะได้สูงสุด สามพัน นะครับ อันนี้ตอบเคลียร์นะ แต่ต้องไปยื่นเรื่องภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เท่านั้น ใครที่ไปยื่นเรื่องแล้วสามารถรีวิวมาได้เลยนะครับ ว่าเขาต้องมีเอกสารอะไรอย่างไรบ้าง หรือว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เพื่อเป็นเขาเรียกว่าการเตรียมตัวให้กับคนอื่นนะครับ ก็ช่วยกันละกันเนาะ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับเงินครอบครัวอุปถัมภ์ก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ